สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมนี่ก็มากับช่อง TakiOhm เนาะอ่ะ เรื่องจะมาสรุปอัปเดตในวันที่สิบ เจ็ด นี้นั่นเองว่ามีอะไรบ้างเนาะซึ่งก็คือมีกิจใหม่มานั่นเองตามดูกันดีกว่า ว่ามีอะไรบ้าง ทางด้านของเซชูเนี่ยผมไปส่องมาแล้วไม่มีอะไรเพิ่มเติมส่วนเนี้ยเป็นทางด้านของอ่า ของคาร์ดเนาะก็คือเหมือนจะเป็น ไอเนี่ยให้ใส่ นี่ต้องต้องดู อ่ะ ต่อไปก็เป็นทางด้านของอีเวนต์เป็น World Raid World Raid <coughs> คืออะไร ก็คือเป็น raid ให้เราตีเนาะ มันเป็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 น raid ให้เราตี ว่าจะมีโคงมีของ เนาะก็มีเป็นประมาณนี้ของแล้วก็จะมีเป็นของอัปเดตแล้วก็จะมีทางด้านของ อ่า เมื่อ เมื่อเมื่อไอ้บอสเนี่ยถูก ถูกจัดการเรียบร้อยแล้วเนาะก็จะมีทางด้านของการันตี ยู อาร์ ที่เป็นทางด้านของหุ่นมาเนาะ แล้วก็เป็น reward based on total damage ก็คือ reward ของ damage ทั้งหมดอะ ที่ทำเนาะก็จะได้เป็นตั๋วการันตี ยู อาร์ ที่เป็นตัวละครเนาะ แล้วอันนี้น่าจะเป็นของเราเองนะ อันนี้ถ้าจะไม่ผิด คือก็จะมีเป็นเพชรสามพันเนาะแล้วก็จะมีเป็นอ่าบูปิน เอส อาร์ เนาะเจ็ดร้อยห้าห้าก็คือครบห้าบ้าง ประมาณนี้เนาะของ เดี๋ยวต้องไปดูเพราะว่านี่คือเป็น เป็น World Raid รอบแรกของเซิร์ฟ ผมก็ต้องเข้าไปดูเหมือนกันเนาะตัวนี้เป็น login ประจำวันไม่มีอะไรแจกตั๋วกาชา มาดูดูหน้าของอ่าตู้รอบนี้เนาะ เป็น Char Z'Gok เป็น หุ่นเหลือง เนาะหุ่นเหลืองลูกธงโคตรเก่งโคตรเทพเดี๋ยวผมพาไปดู skill ขออย่าขอ เวลาสักครู่ว่ามันต้องปรับหน้าก่อน มา ก่อนที่จะไปดู skill เนี่ย เราดูหน้าของ rank ก่อนเนาะอันนี้คือ rank ใน arena นะ สำหรับปัจจุบันของเซิร์ฟญี่ปุ่นเนาะ ก็คืออยู่ rank S เลย rank สูงมาก เนาะส่วนหน้าของ raid เนี่ยก็ได้เป็น raid แบบตะกี้แหละ ที่เป็น World World Rate เนี่ยก็คืออยู่ข้างด้านของ rank A อยู่ตรงนี้เนาะ เนี่ยประมาณนั้นก็คืออยู่สูงมากเลยนะ ดูดิโคตรสูงเลยเนาะมาดู skill ดีกว่า ดูที่อันดับแรกก็คือเป็นรูปเป็นสายธงผมไม่รู้ว่าเกมธงเป็น support หรือวะน่าจะ support เนาะ ผมขอใช้คำว่าเป็นเป็นเป็น support แล้วกัน เป็น support สีเหลือง เนาะคะแนนที่เก้าคะแนนโคตรเยอะ นะ stat ตอน up สุดเนาะเลือดหกหมื่นหนึ่ง เอ ที เค สามพัน สามพันสามเนาะ def สี่พันจริงๆตัวนี้ไม่ค่อยไปหวังเรื่อง damage เยอะ อ่ะ ท้องของ skill ก็คือสร้างความเสียหายเจ็ดร้อยยี่สิบสองให้กับ ศัตรูหนึ่งตัวเนาะ แล้วก็ศัตรูตัวนั้นน่ะจะได้รับ damage เพิ่มอีกสามสิบสองเปอร์เซ็นต์เนาะ เป็นเวลายี่สิบวิ อ่า แล้วก็ชาร์เดนเนี่ยเมื่อเราอยู่ในแผนที่ใต้น้ำใช่ไหม ใช่ใต้น้ำแล้วเกรดจะเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้งที่เปิดใช้งานเอ็กเนี่ยอัตราการหลบหลีกก็จะลดลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วก็เมื่อเหลือ เมื่อเหลือไอ้ศัตรู เนาะที่กำหนดเป้าหมายเหลือเหลือศัตรูหนึ่งตัวเนาะที่เป็นเป้าหมายเนี่ย ยี่สิบวิเนาะเกรดนี้จะเพิ่มอีก สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เอ้ย อ๋อ ไม่ใช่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 เอาใหม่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  เมื่ออยู่แผนที่ ใต้น้ำเนี่ยได้เก็บ เอ เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะทุกครั้งแล้วก็เนี่ย ทุกครั้งที่ที่เปิดใช้งาน อี เอ็กซ์ เนี่ยอัตราการหลบหลีกลดลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะต่อไอ้นี่นะต่อศัตรูหนึ่งหนึ่งตัวเป็นเวลายี่สิบวิเนาะแล้วก็เกรด อี เอ็กซ์ เนี่ยเพิ่มขึ้นอีก สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ตั้ง ตั้งแต่เริ่มการต่อสู้ อ่าแปลงงหน่อยแปลงงหน่อย เนาะส่วน skill หนึ่งเนี่ย จนกว่าอ่าหุ่นเราจะจะระเบิดเนาะ คือจะคือก็จะมุ่งเน้นไปที่เป้าหมายหมวดกัน กันกันน้ำไทยก็คือเหมือนจะเป็นการล็อกให้ซัด หมวดกันน้ำไทยเนาะกับศัตรู อ่ะก็คือเพื่อนเพื่อนทั้งหมดเนี่ย อืม เมื่อหุ่นเราเนี่ยถูกฆ่าเนาะก็คือถูกทำลายเนี่ย อัตราการหลบหลีกของศัตรูทั้งหมดเนี่ยจะลดจะลดลง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนาะอ่าก็ประมาณนี้ ส่วน skill ที่สองเนี่ย อ่าแต่เรื่องการต่อสู้ อ่าเมื่อเมื่อหุ่นเราระเบิดเนี่ยสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนาะให้กับศัตรูในหมวดเครื่องบินประเภทกันในประเภทกันดั้มก็คือหุ่นกันดั้มเนี่ยโดน damage แรงขึ้น อีก ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ฝั่งนู้นนะหุ่นเราต้องพังก่อนนะ พังปุ๊บก็คือโดนเลย ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดเปอร์ไม่มีระยะเวลา เนาะ ก็คือเป็นหุ่นที่ กด ulti ล็อกเป้า ไม่ได้ดิ ใช่วะมัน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 ทำให้ ให้หุ่นที่โดนตีรับ damage เยอะขึ้น อ่า เอ็กนะ ส่วน skill อื่นก็คือ เป็นการทำทำให้เรากด ulti ไวขึ้นกับ debuff ใส่กันดั้มอีกฝั่งเนาะ มาดูคุณขับดีกว่า เป็นพี่ชาอีกแล้วเนาะก็แน่นอนอยู่แล้ว ชื่อหุ่น Char Z'Gok ต้องเป็นพี่ชา ให้ที่เก้าคะแนนเนาะ status เนี่ย shooting ร้อยสิบแปด fighting sense เก้าสิบเจ็ด reaction ร้อยสิบสี่กับ resist resist เนี่ยร้อยห้าสิบสองคือถึกมากเลยนะ อ่า เมื่อขับหุ่นสีเหลืองเนี่ย ได้ shooting เพิ่มขึ้นอีก หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์แต่เริ่มเนาะ แล้วก็เมื่อขับหุ่นเป็น type support เนี่ย เกรด EX เนี่ยเพิ่มขึ้นอีก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่เริ่มเนาะ แล้วก็เมื่อขับเป็นหุ่นนี้นะ level aircraft เนี่ย ก็ได้เป็น shooting เพิ่มขึ้นอีก สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์แต่เริ่ม มีแค่นี้ skill skill มันน้อยอ่ะ ถ้าเป็นคนเป็นคนขับแต่ว่า skill มันดีนะ มันได้เกรด S เพิ่มขึ้นตั้ง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ทำให้ ulti มันออกได้ไวอ่ะ เนาะ มา เดี๋ยว กลับไปที่หน้าไอ้นี่ก่อน อ่า อ่ะ ถามว่าน่ากดไหมผมว่าน่ากดนะ ถ้ามีถ้ามีเพชร สักแสนบวกบวกอ่ะคือผมผมเหลือแค่เหลือแค่ เหลือแค่เนี้ยคือผมผมผมก็ต้องข้าม เพราะว่าเดี๋ยวตอน อาทิตย์หน้าก็เป็น limit เข้าใช่ไหมไม่รู้ว่า limit มันมันเก่งแค่ไหนอ่ะคือต้องดู limit ก่อนถ้า limit กด ถ้า limit มันเก่งผมผมก็อาจจะต้องกดเพชรเก้าหมื่นอาจจะเหลือสัก นิดนึง นอกจากนี้ก็คือนั่งขุดเพชรไปเรื่อย หาเพชรอันนี้ไม่ได้รับเลยเดี๋ยวค่อยไปรับ เนาะแล้วก็นั่นแหละ ใครที่กดกาชา ก็ขอให้โชคดีฮะในวันในวันพรุ่งนี้นะเพราะเพราะว่ามันเก่ง เนาะส่วนผมก็คือข้ามไม่มีเพชรเหลือเพชรเหลือเท่านี้ต้องไปหาเพชรเพิ่ม เผื่อ limit สิ้นเดือนนี้อาจจะไม่ได้กดเนาะถ้ามันไม่ไม่ได้ถูกใจผมมาก ขนาดนั้นโอเคไม่มีอะไรก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ